बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलमुदित
พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดขึ้นในชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย แล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย กลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพ.ศ. 1700 เศษจึงได้สิ้นสุดลงเพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริง คือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการ ท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้
बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलमुदित।
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นตอนที่ 161 จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมพุทธสถานในรัฐชัมมู ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของอินเดีย เราเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทาง มุ่งตรงไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จุดที่จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมผ่านโปรแกรม Google Earth ในขณะนี้นั้นก็คือพุทธสถานที่อัมพรัน
अतिरेकमभियुज्।
เราออกเดินทางไปในวันที่ 4 มิถุนายน 2566 อากาศก็กำลังเย็นสบายในตอนเช้าๆ โดยเรามาพักที่เมืองชัมมู ซึ่งบ้านเมืองก็ค่อนข้างสะอาดสะอ้านสวยงาม พอใช้เลยทีเดียว ตึกรามบ้านช่องยังไม่เปิดเนื่องจากเป็นเวลาที่ค่อนข้างเช้าอยู่ พุทธสถานแห่งนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเชนาบ หรือในอดีตเรียกว่าแม่น้ำจันทรภาคา แม่น้ำนี้ก็ไหลมาจากรัฐชัมมูและแคชเมียร์ พุทธสถานที่อัมพรันห่างจากตัวเมืองชัมมูประมาณ 30 กิโลเมตร และห่างจากเมืองนิวเดลีซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศ 613 กิโลเมตร นี่ก็จะเป็นบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเชนาบที่เมืองชัมมู เมืองนี้จะตั้งอยู่พื้นราบยังไม่เป็นพื้นที่บนภูเขาสูง แต่สามารถมองเห็นเทือกเขาหิมะได้จากบริเวณแถวนี้เหมือนกัน จากนั้นเราจำเป็นจะต้องข้ามแม่น้ำเชนาบหรือจันทรภาคาโดยสะพานเหล็กสะพานค่อนข้างแคบถ้าเป็นรถเล็กนี่ก็ยังพอสวนทางกันได้แต่ถ้าเป็นรถใหญ่นี่ก็จะลำบากเลยทีเดียวจากนั้นก็เลี้ยวขวา พุทธสถานที่จะนำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้นี่ก็อยู่ติดสะพานนี่เองแต่ไม่ใช่สะพานเหล็กที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้จะเป็นสะพานปูน ห่างจากสะพานเหล็กประมาณกิโลเมตรเศษๆอยู่ข้างหน้านั่นเอง ซ้ายมือก็เป็นธงชาติอินเดียขนาดใหญ่เพราะที่นั่นก็คือค่ายทหาร เมื่อรถจอดแล้วจะพาทุกท่านเดินลงไปเนื่องจากว่าข้างบนนั้นเป็นสะพาน แต่ว่าพุทธสถานนั้นอยู่ข้างล่าง ก่อนที่จะพาท่านทั้งหลายไปชมเนี่ยมาดูตรงนี้นิดหนึ่งที่อาตมาหยิบอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือใบคล้ายๆกัญชาจะเรียกว่ากัญชงก็น่าจะได้มั้งแต่ว่าที่อินเดียนั้นไม่ได้ปลูกเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเห็นกระจายอยู่ทั่วไปดมกลิ่นดูก็คล้ายคลึงเลยทีเดียว ถามเจ้าหน้าที่คนอินเดียบอกว่าคล้ายๆกัญชา จากนั้นก็จะพาทุกท่านเดินไปตามเส้นทางเล็กๆที่ชี้ให้ดูตรงนี้ ในที่สุดเราก็มาถึงพุทธสถานที่อัมพรัน ป้ายสีน้ำเงินที่อาตมาจับอยู่ตรงนี้บอกว่า Protected Monument ก็คือโบราณสถานที่ได้รับการคุ้มครองติดป้ายโดยกรมโบราณคดีของอินเดีย จากนั้นอาตมาภาพและท่านอาจารย์ศรีสุขก็เดินไปสำรวจภายในบริเวณด้านใน ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ พุทธสถานที่นี่เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นกล้องวิดีโอห้ามถ่ายได้แต่กล้องมือถือภาพนิ่งว่าอย่างนั้น ส่วนป้ายที่อาตมาอยู่ตรงนี้ เป็นป้ายสีใสๆนั้นทำจากสแตนเลสอย่างดีเลยทีเดียวเขียนว่า Ancient Site amvaran เป็นเรื่องราวของพุทธสถานที่นี่ที่มีการขุดค้นขุดแต่ง พุทธสถานที่อัมพรันนั้นขุดค้นในปี 2542 หรือปีค.ศ. 1999 ใช้เวลาอยู่ทั้งหมด 3 ปีจึงสำเร็จเรียบร้อยโดยกรมโบราณคดีของอินเดียสาขาเมืองศรีนครนำโดยดร.บี.อาร์ มณี ซึ่งในขณะนั้นก็เป็นนักโบราณคดีแต่ในภายหลังก็มาเป็น อดีตผู้อำนวยการกรมโบราณคดีของอินเดีย พุทธสถานที่นี่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเลยทีเดียว เราก็จะเดินลงไปมีบันไดทางลง มีการบูรณะขุดแต่งหลายยุคหลายสมัย เริ่มมีการก่อสร้างครั้งแรกประมาณพ.ศ. 500 เศษๆในสมัยราชวงศ์กุษาณะ โบราณสถานที่นำพาทุกท่านมาชมนี่ก็จะเป็นฐานสี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ยก็คือฐานสถูป ตรงฐานนั้นจะเป็นสี่เหลี่ยมก็จริง แต่ว่าสูงขึ้นมาก็จะปรับเป็นลักษณะทรงกลม อันนี้ก็จะเป็นฐานของสถูปที่นี่ ตรงบริเวณนี้ก็มีทั้งหมดอยู่3องค์ และก็องค์สถูปที่เป็นลักษณะทรงกลมอีกองค์หนึ่ง สถูปองค์นี้นั้นตอนที่มีการขุดค้นนั้นก็อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรม ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการบูรณะขุดแต่งเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง เส้นผ่าศูนย์กลางของสถูปประมาณ 1 เมตร สูงก็ประมาณ 1 เมตรเหมือนกัน ไฮไลท์ของพุทธสถานที่นี่เนี่ยก็คือพระสถูปตรงนี้ เป็นพระสถูปทรงกลม เป็นลักษณะคล้ายๆกับพระธรรมจักร เส้นผ่าศูนย์กลางของสถูปองค์นี้ก็ประมาณ 10 เมตรเหมือนกัน ก่อด้วยอิฐแดงสมัยกุสานะก็คือประมาณพ.ศ. 500 ตรงกลางของสถูปแห่งนี้นั้นมีการบรรจุของมีค่าไว้คล้ายๆกับเป็นพระบรมสารีริกธาตุขุดพบตรงแกนกลางของสถูปองค์นี้ แต่ก็ไม่มีการตรวจสอบว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุจริงหรือไม่ เรามาตรงบริเวณนี้นี้เป็นอาคารสี่เหลี่ยม คล้ายๆกับเป็นกุฏิที่อยู่ของพระสงฆ์ มีบันไดทางขึ้นไป มีอยู่ 6 ขั้น กว้าง 3 เมตรเศษๆยาวก็ประมาณ 6 เมตร ก่อด้วยอิฐแดงเหมือนกันสมัยกุสานะ ฝั่งทางด้านขวาเนี่ยที่เป็นผนังนี่ก็เป็นสภาพของโบราณสถานที่มีการขุดแต่งบูรณะเป็นบางส่วน เนื่องจากรัฐบาลเวนคืนที่ได้เพียงแค่นี้ ก็เลยบูรณะไว้เท่าที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ ยังไม่มีการขุดแต่งก็เหลืออยู่เยอะพอสมควรเหมือนกัน นี่คือทัศนียภาพของพุทธสถานที่อัมพรัน อำเภออัคนู รัฐชัมมูแคชเมียร์ ถ่ายเป็นภาพพาโนรามาให้ท่านทั้งหลายได้เห็นกัน ความจริงพุทธสถานที่นี่ก็น่าจะใหญ่กว่านี้ แต่ว่าเวนคืนที่ได้เพียงแค่นี้ก็เลยเห็นโบราณสถานไม่มากนัก พุทธสถานที่อัมพรันนี้อาตมาเดินทางมาครั้งแรก เพื่อมาสำรวจนั้นในวันที่ 17 สิงหาคม 2552 โดยเดินทางมาจากเมืองพาราณสีทางรถไฟ เมื่อมาถึงก็ได้ทราบว่าพุทธสถานแห่งนี้นั้นติดกับแม่น้ำ แม่น้ำที่ว่านี้คือแม่น้ำเชนาบกำลังไหลเชี่ยวเลยทีเดียว พอเดินลงไปบริเวณพุทธสถานนั้น จะสังเกตเห็นว่าพุทธสถานแห่งนี้ในปี 2552 นั้นมีการขุดค้นยังไม่สมบูรณ์ ยังขุดเป็นช่วงเป็นช่วงเหมือนตราหมากฮอตนั้นอยู่ และก็มีผ้าคลุมรักษาไว้เป็นบางแห่งทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันการเสียหายของโบราณสถานที่ขุดค้นมาใหม่ๆ14 ปีผ่านไป กลับมาที่พ.ศ. 2566 ปัจจุบันคนที่ดูแลนั้นชื่อว่าราเมศก็มีอัธยาศัยไมตรีเลยทีเดียว ในสมัยที่อาตมา มาสำรวจเมื่อปี 2552 นั้นจะมีเจ้าหน้าที่ชื่อว่านายสุเรศกุมารปาถักคนใส่เสื้อสีลายๆยืนอยู่ฝั่งขวา ปัจจุบันนี้เจ้าหน้าที่คนนี้ก็ไม่อยู่แล้ว คราวครั้งนั้นก็เลยถือโอกาสได้ถ่ายภาพร่วมกัน นี่ก็คือทัศนียภาพของพุทธสถานที่อัมพรันซึ่งประกอบไปด้วยกุฏิที่อยู่ของพระสงฆ์สถูปลักษณะทรงกลมที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับพระธรรมจักรที่ใหญ่ที่สุดคือเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 เมตร และสถูปขนาดเล็กรวมทั้งสถูปที่กระจายอยู่ทั่วไปในบริเวณแถวนี้ ก็ถ่ายวนรอบสถูปขนาดใหญ่ให้ท่านทั้งหลายได้ชมความสูงของสถูปปัจจุบันนี้ประมาณ 2 ฟุตเศษ จากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายเข้าไปชมภายในบริเวณด้านในของพิพิธภัณฑ์ซึ่งสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ชั่วคราวขนาดเล็กๆ ฝั่งทางด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นภาพของการขุดค้นโบราณสถานที่นี่ ก่อนที่จะมีการขุดค้นตั้งแต่ในปี 2542 หรือปี 1999 โดยดร.มณี ซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการกรมโบราณคดีของอินเดียได้มาเป็นประธานเปิดในการขุดค้นในคราวครั้งนั้น นี่ก็จะเป็นภาพของการขุดค้นและก็มีองค์ดาไลลามะเสด็จมาเยี่ยมณสถานที่ตรงนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นโมเดลของพระสถูปถ้าสมบูรณ์ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ส่วนแผนที่ตรงนี้จะเป็นแผนที่สถานที่สำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับโบราณคดีในรัฐชมูและแคชเมียร์ ก็มีทั้งโบราณสถานฝ่ายพุทธ ฝ่ายฮินดู ฝ่ายซิก ฝ่ายเชน และฝ่ายมุสลิม ภาพต่อมานี้ก็จะเป็นภาพของการขุดค้นขุดแต่งบริเวณโบราณสถานที่นี่ ส่วนในตู้กระจกแห่งนี้เนี่ยจะเป็นโบราณวัตถุที่ขุดได้ มีดินเผาทำเป็นหม้อเป็นไหของใช้และของเล่น โบราณวัตถุที่นี่นอกจากจะเห็นในตู้กระจกแล้วก็ยังมีชิ้นส่วนของพระพุทธรูปสมัยกุสานะที่แตกหักมีอิทธิพลของกรีกและโรมันด้วย เป็นชิ้นส่วนที่พระพักตร์และก็ชิ้นส่วนที่หักเช่นพระหัตถ์ส่วนที่เป็นนิ้วมือและอีกหลายส่วนเลยทีเดียว เหรียญตราสมัยราชวงศ์กุสานะและสิ่งของที่ทำทั้งจากเหล็กและทองแดงอย่างนี้เป็นต้น ส่วนภาพที่อาตมาชี้อยู่ตรงนี้ก็คือสภาพของการขุดค้นขุดแต่งบริเวณโบราณสถานที่อัมพรันแห่งนี้ ส่วนที่อาตมาชี้ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นพระอบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนจะเป็นของพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันตสาวกอันนี้ก็ไม่อาจจะคาดเดาได้ แต่ว่าขุดพบภายในแกนกลางของพระสถูปที่อัมพรันแห่งนี้ ส่วนที่อาตมาชี้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นชิ้นส่วนของพระพุทธรูปสมัยกุสานะอิทธิพลกรีกโรมัน แต่ว่าเหลือแค่พระพักตร์ตรงบริเวณที่เป็นพระโอษฐ์หรือปาก ขยับมาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสถูปที่ทำจำลอง ความสูงก็ไม่สูงมากก็ประมาณ 2 เมตรเศษๆเกือบๆ 3 เมตร นี้ก็เป็นนิทรรศการที่จัดแสดงไว้ภายในพิพิธภัณฑ์เล็กๆที่อัมพรันแห่งนี้ ออกจากพิพิธภัณฑ์แล้วก็พาท่านทั้งหลายแวะมาชมพุทธสถานอีกรอบหนึ่ง พุทธสถานแห่งนี้ตามหลักฐานทางด้านโบราณคดีเริ่มสร้างประมาณพ.ศ. 500 ในยุคสมัยราชวงศ์กุษาณะ แล้วก็มีพัฒนาการตามลำดับเป็นสังฆารามที่มีพระสงฆ์จำพรรษาต่อเนื่องตั้งแต่ยุคคุปตะจนกระทั่งถูกทิ้งร้างไปประมาณพ.ศ. 1200 เศษ โดยสาเหตุนั้นคือพุทธสถานแห่งนี้ถูกน้ำท่วมอยู่เป็นประจำเนื่องจากอยู่ใกล้แม่น้ำ 2 ก็คือความตกต่ำของพุทธศาสนาในอินเดียอันเกิดจากสาเหตุบางประการพระสงฆ์ก็เลยหลบหนีไม่จำพรรษาที่นี่จึงถูกทิ้งร้างจนกระทั่งมีการขุดค้นขุดแต่งให้เราได้เห็นร่องรอยของพุทธสถานความรุ่งเรืองของพุทธศาสนาที่นี่ จากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายไปดูภาพมุมสูง พุทธสถานที่นี่นั้นตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเชนาบหรือจันทรภาคาฝั่งทางด้านขวานี่ก็จะเป็นสะพานสีขาวข้ามแม่น้ำตรงนี้ แม่น้ำที่ไหลเอื่อยๆอยู่ขณะนี้ก็ไหลจากซ้ายไปขวาเราก็เอาโดรนไปถ่ายภาพมุมสูงให้ท่านทั้งหลายได้ชมด้วยจะสังเกตเห็นว่าโบราณสถานที่นี่ก็ไม่ได้กว้างใหญ่อะไรพื้นที่นั้นประมาณ2ไร่เศษๆเท่านั้นก็กันพื้นที่ได้เพียงแค่นี้ แต่ที่น่าตื่นเต้นนั้นก็คือในขณะที่เราถ่ายโดรนนั้นพื้นที่รายรอบนั้นมีแต่ค่ายทหารทั้งนั้นไม่อนุญาตให้ถ่ายมุมสูงนี่ก็เป็นบรรยากาศภาพมุมสูงถ่ายทำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้พบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอเจริญพร